เริ่มแล้วนะคะทุกคน วันลอยกระทงเชียงใหม่ปี 2568
วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศของวันลอยกระทงค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปที่เราถ่ายตั้งแต่วันที่ 4 นะคะ แต่เราได้เลิกลงวันที่ 6 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ไม่ต้องเสียใจนะคะของวันที่
ไฮไลท์
6 ก็คือเป็นวันกระทงใหญ่ค่ะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะมีงานกระทงเล็กกระทงใหญ่มี 2 วันด้วยกันค่ะ แต่วันที่6อะค่ะจะมีการจัดขบวนกระทงใหญ่นะคะ ซึ่งจะมีการเดินขบวนภายในตรงส่วนของข่วงประตูท่าแพจนไปถึงส่วนของกาดหลวงหรือกาดวโรรสนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านใดนะคะที่จะมาชมก็รบกวนทุกท่านเนี่ยตรวจสอบเส้นทางให้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอปัญหารถติดหน้างานสามารถเซฟภาพนี้ไว้เพื่อไว้ดูการเดินทางของท่านได้เลยนะคะ และสำหรับโซนประตูท่าแพนะคะทุกท่านก็จะเจอกับกิจกรรมที่โชว์แสงสีเสียงในซุ้มประตูของสวนข่วงประตูท่าแพนะคะ อีกทั้งยังมีกิจกรรมต่างๆ โซนงานวัดและโซนของกินตามทางที่มีวัดทางด้านซ้ายและด้านขวาและยังสามารถเข้าห้องน้ำได้อีกตลอดทางค่ะ ทุกอย่างมีสิ่งอำนวยความสะดวกตามที่ทางรัฐจัดการให้ค่ะหายห่วงเรื่องความปลอดภัยแต่กังวลเรื่องการจอดรถนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เที่ยวให้มีความสุขและสนุกกับวันลอยกระทงนะคะทุกคน และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ